โอ้ย โพดโพว่าบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนดึกๆ พี่น้องเอ้ย
มาบ่ทันอาบ ยังสิไปยามเบ็ดอยู่บ่
เพิ่นไปใส่เบ็ดแล้วได้กบ อยู่บ่ได้บาดนี้ป้าลุงเอ้ย
มันอยู่บ่ได้เลย เสียดาย
เสียดายกบบ่พุ่นน่ะ
มันสิหลุดไปเลย เวลาว่างก็มาถักเบ็ดถ่า
เจ้าก็บ่คิดอยากหลับอยากนอนอยู่บ่
บ่ฮอดเวลานอนเนาะ
บ่ฮอดเวลานอน
จะนอนมันสิได้กิน นอนก็ได้แต่นอน
บางครั้งมานอนแล้วพี่น้อง เห็นเสียงหมาเห่า ก็เลยออกมาเบิ่ง เห็นบ่าวดาวนั่งถักเบ็ดอยู่
จักโมงแล้วเลย 22 โมงเท่าไหร่
22 โมง 40
โอเค ไปยามกบก่อน สิมาอาบน้ำนอน แล้วตื่นตั้ง 4-5 โตก็ยังดี คิดอยาก
ยังสิไปอยู่นี่
ไปนั่นแหละ
ปาดโธ่
แต่ใกล้ๆ ข้างเฮือนนี่นะ พระเอกโทรมา
เพิ่นได้กบพี่น้องเอ้ย ก็ตอนกินข้าวนะเว้ากันไว้ว่า เออ คันได้กบมาสิผัดกะเพราว่ะ
คันมาสิไปยามสองรอบ ก็ยังว่าไว้อยู่เลย
มาอันอีหลีพี่น้องเอ้ย เฮาไปเห็นกบเพิ่นได้ประมาณโลปลายบ่ จักโลจักขีด
โลนึงแหละ 8 ขีด
คือว่าบักหลายเนาะ
ประมาณ 8 ขีดนี่แหละ ติดเบิ่ง
แต่ติดเบิ่งนะ ติดเบิ่งอยู่นี่ นี่กะ
ติดอยู่
เบ็ดนี่กะอันบักยาวเนาะ ว้าโตพี่น้อง ตัวเก่าเพิ่นน่ะมันอันนั้นเลย บ่ได้เอาไปใส่แล้วบ่
เบ็ดปลาดุก
ตัวนั้นเบ็ดปลาดุกบ่
หมากน้อยๆ ถือมันก็หลุดเลย
ตัวนี้เบ็ดหยังนี่
เบ็ดกบกับเบ็ดปลาค่อ
สอง ได้ใส่ได้สองแบบ ปลาก็ได้ กบก็ได้บ่ มานั่งถักตอนดึกพี่น้องเอ้ย
บ่มีเวลาในกลางเว็นแม่นแล้วจ่อยโลด กลางเว็นบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
แม่น กลางเว็นบ่มีเวลา
เอาอันนี้ได้ คันลูกนอนแต่เว็นก็แค่นี้ ไปถักเบ็ด
กลางเว็น กลางเว็นบัด มื้อนี้บัดซ่อมไดแน่ เข้าในเมืองแน่ กลับมาก็ 3 โมง
ว่าสิถักตอนกลางค่ำ บัดเอาหอยไปแจกแน่
ว่าสิถักตอนค่ำ
ไปแจกหอยเชอรี่
พี่น้องว่าทุบๆ แล้วให้เป็ดกิน
บ่อึดดอก สิเอามาให้ทุบให้เป็ด
ขอบคุณทุกๆ คำแนะนำเนาะพี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่นสิได้นอน
ไป
ที่ได้ไปใส่นี่ก็คือของอัน
ไปยืมเบ็ดพี่อ้ายมา <laughs> ยืมมา 40 หลัง ไปใส่ 40 หลังยังได้เกือบโล ป๊าด
ครั้งแรกเลยบ่นี่
โอ้ย เบ็ดลาวละเบ็ดหมาน ยอมฮับอีหลี หมาน ลาวไปใส่ได้เทื่อละ 3-4 โล มื้อคืนนี้ลาวได้ 2 โล 8 3 โล 3 โลมื้อคืนลาวได้
บรรยากาศตอนกลางคืน ได้ยินแต่เสียงแมงไม้ฮ้อง
หากินเอาแหละพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง
ค่ำมาแล้วสินอน ยามนี้มันก็มีพอได้หา เฮาก็หา ยามแล้งมาบ่มี เฮาก็ซื้อกิน คันมีเงินก็ได้
แล้วบ่มีก็ปลูกผักกิน
ปลูกผักนะ
ปีนี้ก็วางแผนกันไว้พี่น้องเอ้ย
คือสิเป็นจั่งใด โซลาร์เซลล์เฮาก็สุดท้ายก็ <laughs> บ่ลองต้องต่อยแต่ได้
ไปสิปลูกหยัง บักถั่ว บักแตง ผู้ใดเพิ่นว่าไว้ อยากปลูกบักอึแน่นี่ อยาก พอมันเป็นพอได้มาบักหำ ข้าวโพดกับบักหำมักนี่
มันสิบ่ได้ปล่อยไฟกลางคืน งัวเข้ามากลางคืน อยากเข้ามาบูลักกิน
กลางเว็นก็คันเฮาอยู่ก็แนมๆ เอาเนาะ
กลางเว็นเฮาเข้าเอาก็ไค
คือเหม็นกลิ่นยาสูบอะ
ยาสูบเขาเจ้าอะไรอย่างมัน
ข้อยลืม
เขาเจ้ามาหาเล่นรถใหญ่
บ่เห็นดอก มันมืด เขาจอดไว้ในประตูเฮาพี่น้อง รถใหญ่
แต่ว่าเป็นหยัง เพราะว่าอันนี้คนรู้จักกัน เขาเจ้ามาหาเล่นซื่อๆ แม่นเขาเจ้าก็เมือ แต่เขาเจ้าก็บ่แม่นคนลวงเด้ ผู้ใหญ่เขาเจ้ารู้จักความ
แม่น เฮาว่าเฮาล็อกฮั้วไว้แล้ว บ่ให้เข้า
ฮั้วล็อกเรียบร้อย
ก็คือมันเดิกแล้วเฮา คันกลางเว็นน่ะ เออเนาะ ให้เข้า
แม่น
คลิปนี้ก็อยากออกมาเว้าเรื่องน้องหลีดหั้นแหละเนาะ มี FC หลายคนถาม ถามมื้อน่ะนางออกมา และเฮาละบอกมาเกี่ยวข้าวเด้อ เฮาว่า นางก็ว่าเออๆ อยู่ และนางน่ะบ่ได้มา มีพี่น้องถามว่า บ่เห็นน้องหลีดมาเกี่ยวข้าวช่วยเลย แล้วข้าวจะแบ่งให้น้องไหม นางบ่มา เฮาก็บ่ฮู้ว่านางไปไส นางก็ไปเล่นของนางแล้ว ตามชีวิตวัยรุ่น ເລື່ອງເຂົ້າກໍແບ່ງໃຫ້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່ານາງມາດຳ ຊ່ວງດຳນານັ້ນ ນ້ອງຫຼີດມາດຳຊ່ອຍ ກະຕາມສົມຄວນຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ກະຕາມທີ່ນາງເຮັດ.
ໃຫ້ສ່ຳເຮົາ ສ່ຳນາງມາດຳ.
ແມ່ນ ຖ້ານາງບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ ບໍ່ໄດ້ມາກ່ຽວເນາະ.
ເພາະວ່າຄັນນາງມາກ່ຽວ ເຮົາກໍຊິເພີ່ມໃຫ້ໄປປະມານນັ້ນແຫຼະ ຕາມນັ້ນ. ແຕ່ວ່ານາງບໍ່ມາກ່ຽວ ເຮົາກໍໃຫ້ແຕ່ສ່ຳມາດຳ. ຕອນນັ້ນເຮົາໃຫ້ເທົ່າໃດ? ຄັນປີທີ່ແລ້ວເຮົາກໍໃຫ້ 15 ສອບ ເຖິງມາກ່ຽວ ເຖິງມາດຳ.
16 ລວມທັງຂອງພໍ່ນ້ອງຫຼີດນຳ.
16 ສອບ ຕາມນັ້ນ. ແຕ່ວ່າປີນີ້ເຮົາກໍຊິໃຫ້ສ່ຳດຳກໍ
ຟັງເບິ່ງ
ຫົກສອບ ເຈັດສອບນີ້ແຫຼະ ຄັນຢາກອັນນັ້ນກໍເຕັມທີ່ແລ້ວ. ຄັນວ່າຍັງມາກ່ຽວນຳວ່າຍັງຊິໃຫ້ຢູ່ຈັກ 10 ປາຍ.
ໃຫ້ສ່ຳເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໜ້ອຍໆ ເອີ. ເພາະປີທີ່ແລ້ວເຮົາກໍໃຫ້ຄ່ານານຳເດ້ ແຕ່ວ່າປີນີ້ນາເຮົາເປັນນາເຮົາແລ້ວ ເຮົາກໍນາເຮົາຊື້ແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຄ່ານາ.
ແມ່ນ.
ກໍໃຫ້ສ່ຳຄ່າດຳ ເພາະວ່າຄ່າປຸ໋ຍຄ່ານ້ຳມັນກໍ ເພາະວ່າຊຸມເຮົາເບິດເດ້ ເໝືອນນ້ຳມັນເດ້ ກໍແມ່ນເນາະ ເນາະ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ຕາມນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິເອົາປຽບໃຜໃດ ເພາະວ່າຄັນເຮັດເຮົາກໍໃຫ້ຕາມນັ້ນ ບໍ່ເຄີຍວ່າຊິເອົາປຽບ ເພາະວ່າເຮົາກໍຄິດລອບຄອບຢູ່ວ່າຊິໃຫ້ແບບໃດແບບໃດ ກໍເວົ້າກັນມາຕະຫຼອດຢູ່ແລ້ວ. ເຖິງນາງບໍ່ມາກ່ຽວ ເຮົາກໍໃຫ້ສ່ຳນັ້ນ ສ່ຳທີ່ເຮົາກໍເວົ້າກັນໄວ້ແລ້ວ ເທົ່າໃດ ຫົກເຈັດສອບ ປະມານນີ້ແຫຼະ ຫົກສອບເຈັດສອບ ກໍສົມຄວນແຫຼະ ດຳ. ເອົາຕາມນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ຫຼາຍຄົນກໍມີຫຼາຍຄົນຍັງຈັບຈ້ອງຢູ່ປະເດັນນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເວົ້າຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ເຮົາວ່າເອົາສ່ຳນີ້ກໍໂອເຄແລ້ວ.
ເວົ້າໄດ້ສ່ຳທີ່ເຮົາເວົ້າໄດ້ເນາະ.
ໃຫ້ເຂົ້າໃຈ ເພາະວ່າຂອງນາງກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳເຮົາແລ້ວເດ້ ກໍຖືວ່າແລ້ວ ແລ້ວໄປ ສ່ຳນີ້ກໍເຂົ້າກໍຄືນາງກໍໄດ້ຄືເກົ່າຫັ້ນລະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເທົ່າເກົ່າ ຕາມນັ້ນເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາບໍ່ບອກໃຫ້ມາກ່ຽວ ເຮົາບອກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບອກ ມື້ມາຂໍໝາກສີດານະ ເຮົາກໍບອກ ມື້ອື່ນກ່ຽວເຂົ້າເດີຫຼີດ ນາງກໍວ່າ ອື ຢູ່.
ນາງກໍຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ
ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ
ບໍ່ມາກໍບໍ່ມາ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ມາກໍເອົາສ່ຳຄ່າດຳ ມາກ່ຽວກໍເພີ່ມຄ່າກ່ຽວຂຶ້ນໄປ.
ແມ່ນ.
ຕາມນັ້ນ ໂອເຄ ບໍ່ຫຍັງຫຼາຍ ຈົບພຽງສ່ຳນີ້. ຖັກເປັດຕໍ່ໄປເຮົາກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຼາຍຄົນກໍຢາກເຫັນນະ ນາງບໍ່ມາກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ໄດ້ເຫັນດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນ ເຂົາໃຫຍ່ແລ້ວ ເຂົາເລືອກທາງເຂົາແລ້ວ ເຮົາບໍ່ສາມາດໄປຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ຄືເກົ່າລະ ເພາະວ່ານາງກໍໃຫຍ່ມາ ນາງກໍອາຍຊີວິດຂອງນາງ ໃຫຍ່ມາກໍນາງເລືອກທາງ ນາງກໍຊິຈະບໍ່ແມ່ນຄົນເກົ່າເດ້.
ໂລກສ່ວນຕົວ.
ໂລກສ່ວນຕົວໃຜມັນ ນັ້ນແຫຼະ ເອົາສ່ຳນີ້ກໍໂອເຄແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ເຮົານະຍັງຮັກແພງຄືເກົ່ານ້ອງອີດນະ ສຳລັບເຮົາດອກ ຮັກຍັງແພງຄືເກົ່າ.
ຮັກແພງຄືເກົ່າແຫຼະ ເຄີຍຢູ່ເຄີຍກິນນຳກັນ.
ແມ່ນ. ອີກຢ່າງໜຶ່ງເຮົາກໍແບບເຫັນນາງແບບມາຢູ່ມານຳເນາະ.
ໃຜກໍສົງສານນະ.
ມາຢູ່ນຳຕະຫຼອດນະ.
ຫຼາຍຄົນກໍສົງສານນາງຢູ່ ແຕ່ວ່ານາງກໍບໍ່ສົງສານເຮົາກໍຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ <laughs> ນາງເພິ່ນບໍ່ສົງສານເຮົາ.
ເຮົາກໍດຳລົງຊີວິດຂອງເຮົາໄປແຫຼະ.
ເຮົາກໍລຸຍຕໍ່ໄປ.
ແມ່ນ.
ນາງກໍລຸຍຕໍ່ໄປຂອງນາງ ແບບໃຜແບບມັນນັ້ນແຫຼະ ສູ້ຊີວິດໃຜມັນເນາະ. ເວລາເປັນສິ່ງທີ່ສອນຄົນ ອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ມັນຮູ້ເບິດ ເຂົາກໍຊິຮຽນຮູ້ດ້ວຍຕົວເຂົາເອງ.
ສິ່ງທີ່ເຮົາຢາກເວົ້າກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກມາເວົ້າໃຫ້ຟັງແລ້ວເດີ ສຳລັບ FC ທີ່ຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຄອມເມັນຖາມ ກະມາອະທິບາຍໃຫ້ຟັງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ນອນກ່ອນເຮົາກໍ ບ່າວດາວເພິ່ນກໍຍັງຖັກເບັດເພິ່ນ ເຫຼືອຈັກຄັນນີ້ ເຫຼືອຈັກຄັນ?
ແປດຄັນ.
ແປດຄັນ.
ມັນແລ້ວຊະ ມັນກໍ
ຈົນດຶກດື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນທຸກໆກຳລັງໃຈເດີ ຜິດພາດແນວໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບກັນຄລິບໜ້າຈ້າ ສຳບາຍດີ.